โอเค เข้าหน้านี้ก็ได้ทุกคนแล้วเนาะ นะครับ ส่วนใครยังยังไม่เข้าก็เดี๋ยวรอโหลดก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องพารามิเตอร์ หลักๆนะครับของ Stable Diffusion
นี่มันขึ้นแล้วอยู่
อ๋อมีมีมีครับ เดี๋ยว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 จบงานเดี๋ยวผมเอาสไลด์ให้ทางนมูลไปด้วยนะครับ โอเค อ่า โอเค Stable Diffusion เนี่ยเรามีพารามิเตอร์หลักๆนะครับ อยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดพารามิเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเว็บแอป ไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน local store นะครับ หรือรันบนคลาวด์ เรียกว่าหรือแม้แต่ Midjourney สุดท้ายก็จะเป็นพารามิเตอร์แบบนี้ แต่อาจจะถูกเรียกในชื่ออื่นนะครับ พารามิเตอร์แรกเดี๋ยวผมอธิบายทีละอัน โมเดลนะครับ โมเดลก็คือโมเดลที่เราใช้ในการสร้างภาพนะครับ ซึ่งจะเป็นไฟล์แยกมาอีกทีนะครับ ไฟล์เนี่ยอาจจะมีนามสกุล .ckpt หรือ .safetensor นะครับ ไซส์เนี่ยประมาณสัก จะอยู่ประมาณสองกิกะไบต์ถึงเจ็ดกิกะไบต์ นะครับ แต่ Colab ที่ให้ทุกคนลงเนี่ยคือ เขาดาวน์โหลดโมเดลมาติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คลิกเดียวง่ายมาก อันนี้จะเห็นว่าแต่ละโมเดลก็ได้ภาพแตกต่างกัน อันนี้ผมใช้ prompt เดียวกันนะครับพารามิเตอร์ทุกอย่างเหมือนกันหมด อันแรกเป็นโมเดลแนวภาพการ์ตูนอันนี้นะครับ อันที่สองก็จะเป็นโมเดล realistic ซึ่งเป็นโมเดลที่เราใช้ใช้เรียนกันในวันนี้นะครับ Colab ของที่ทุกคนลงเนี่ยถูกติดตั้งโมเดล Chill Mix เอาไว้นะครับ อ่าวันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่สอง อันที่สามก็จะเป็นโมเดลแนว realistic เหมือนกันนะครับ อันที่สี่เนี่ยให้ดูว่าความสามารถของ Stable Diffusion เนี่ยเราสามารถนำโมเดลมาผสมกันเองได้ ในสัดส่วนที่เรากำหนดได้นะครับ อย่างสุดท้ายผมใช้โมเดลหนึ่งกับโมเดลสองมาผสมกัน ในสัดส่วนอย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็จะเป็นโมเดลที่ผสมกันออกมา ก็จะเห็นว่า ก็จะมีความเหมือนจริงที่ออกแนวการ์ตูน
ตอนนี้มีแค่สามโมเดล
อะไรนะครับ
ตอนนี้มีแค่สามโมเดลมี
ตอนนี้มีแค่สามโมเดลเออ
มีที่
โมเดลมีเป็นพันครับ <laughs> ใช่เดี๋ยวตอนตอนจบก็จะบอกเหลืองแหล่งที่โหลดโมเดลด้วยนะครับ ถ้าอยากใช้โมเดลอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเข้าใจว่า Stable Diffusion เป็น Open Source เพราะฉะนั้นพอในความเป็น Open Source เนี่ย Open Source เนี่ยกลายเป็น Community แข็งแกร่งมาก ทุกคนเข้ามาทดลองนะครับ ทุกคนเข้ามา train โมเดลใช้ นะครับนี่เปรียบเทียบกับ Midjourney Midjourney เป็นบริษัทเนาะเขาก็มีโมเดลที่ดีมากๆหนึ่งโมเดลนะครับ ส่วน Stable Diffusion เรามีโมเดลที่ Community train มาเป็นพันโมเดลให้เลือกใช้ประมาณนี้แล้วกัน
ซอสตอนนี้คือใช้งานฟรี
ใช่ครับฟรีทุกอย่างครับ ถูกครับ แต่ก็จะไปเสียไปแพงเรื่องฮาร์ดแวร์เนาะที่ใช้รัน โอเค อันที่สองคือ prompt นะครับ Prompt เนี่ยก็เป็นพื้นฐานของ Text to Image อยู่แล้ว อันนี้ผมจะอธิบายไม่ลึกมากนะครับ เพราะว่า มีส่วนอื่นให้อธิบายเยอะ prompt เนี่ย ส่วนใหญ่หลักการเขียน prompt อันนี้ก็ไปใช้กับ Midjourney ได้นะครับ เราเขียนทั้งหมด สี่ แบบมีผมจะปกติเวลาผมเขียนผมจะเขียนทั้งหมดแบ่งเป็น สี่ หัวข้อนะครับ ใน Stable Diffusion เนี่ยข้อดีคือเราเว้นบรรทัดได้ด้วย เวลาเรา prompt นะครับ ก็จะง่ายต่อการแก้ไข บรรทัดแรกก็จะดูว่า เราต้องการภาพอะไรนะครับ หมายถึงต้องการภาพวาดหรือภาพถ่าย ภาพแนวไหนภาพโปสเตอร์หนัง painting drawing photography ก็จะเป็นบรรทัดแรกนะครับ บรรทัดที่สองอันนี้ผมใส่เป็น fashion photography นะครับ ultra wide เราอยากได้รูปที่เป็นรูปเสมือนจริงเนาะภาพถ่ายนะครับบรรทัดที่สองเป็น subject นะครับ อยากได้รายละเอียดแบบไหน คน อายุเท่าไหร่ เชื้อชาติอะไร ใส่ชุดแบบไหน นะครับ มีกี่คน ก็ใส่ไปเป็นก็จะเป็นส่วนของ subject เรานะครับ ผมใส่เป็นรูปใส่คำว่า cute woman wearing jacket t-shirt oversize jeans นะครับ อันนี้ก็ <coughs> ก็ระบุไปประมาณนี้ ส่วนที่สามบรรทัดที่สามก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมรายละเอียดเป็นเรื่อง background นะครับ หรือรายละเอียดเกี่ยวกับสภาพแสงต่างๆนะครับ ก็จะใส่ในบรรทัดที่สามนะครับอันนี้ผมใส่เป็น forest background นะครับ golden hour sunset dim light bokeh ก็เป็นการบรรยายกับสภาพแสงเนาะ นะครับ <coughs> ส่วนที่สี่ก็จะเป็น ผมเรียก modify keyword modify keyword เนี่ยก็จะเป็น keyword ที่ ทำให้ภาพออกมา composition หรือรายละเอียดดีขึ้นนะครับ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าภาพเนี่ย โมเดลมันถูก train มาด้วยภาพไม่รู้กี่พันล้านภาพนะครับ ทุกภาพจะมี tag อยู่ เราก็ใส่พวกนี้เพื่อพยายามบีบให้ โมเดลใช้ latent space ที่ประกอบด้วยภาพที่ดีอ่ะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ผมก็ใส่ masterpiece best quality ultra detail แปด เค ยู เอช ดี ดี เอส อาร์ soft light อะไรพวกนี้ ใส่ไปนะครับ ได้หมดนะคร่าวๆประมาณนี้ของ prompt Stable Diffusion จะไม่เหมือน Midjourney อีกเรื่องคือจะมีเรื่อง negative prompt นะครับ negative prompt จะเป็นช่องข้างล่างนะ negative prompt คืออะไรที่เราไม่เอา ใส่ไปใน negative prompt นะครับ negative prompt เนี่ยก็จะ ผมแบ่งได้เป็นสองหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่แรกคือสิ่งที่เราไม่ต้องการในภาพนะครับ เช่น อย่างแรกผมใส่ผมต้องการภาพวาดเป็นภาพเสมือนจริงเนาะ ผมก็ใส่ negative prompt ว่าผมไม่เอา painting ไม่เอา sketch นะครับ หรือ สมมติเราสร้างภาพมาเป็นภาพ คน แล้ว ตัว Stable Diffusion บางที generate random มาเป็นรูปคนใส่หมวกบางภาพ เราบอกว่าเราไม่เอาหมวกเราก็ใส่ไปเลย ไม่เอาหมวกนะครับ หรือเราจะระบุสีก็ได้ใช่ไหมภาพเราไม่อยากให้มี สีแดงอยู่ในภาพประมาณนี้นะครับเราก็ใส่สีไปได้ หรือเราต้องการภาพเมืองที่ไม่มีต้นไม้ เราเขียน city background เนาะเราไม่อยากให้มีต้นไม้เราก็มาใส่ forest หรือว่า tree ใน negative prompt ง่ายๆคือ prompt จะเอาอะไรใส่ในนั้นนะครับ negative ไม่เอาอะไรก็มาใส่ negative นะครับครับผม
วงเล็บสองวงมีประโยชน์อะไรครับ
อ่าโอเค อ่าข้างล่างเป็น negative prompt อีกอีกประเภทหนึ่งนะครับ เป็น negative prompt เกี่ยวกับเรื่องการตัด latent space เพื่อเพิ่มคุณภาพ อ่าถ้าจำได้เมื่อกี้ ใน prompt เรามีข้างล่างสุดเรามี masterpiece best quality อะไรพวกนี้ใส่เพื่อให้ภาพมันดีขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นใน negative prompt ก็เช่นเดียวกัน อะไรที่มันแย่ๆแล้วก็มาใส่ นะครับ worst quality low quality low res monochrome grayscale นะครับรวมถึงอันนี้สำคัญที่สุด สองสองคำสุดท้ายคือ เอ็น เอส เอฟ ดับเบิลยู แล้วก็ nude นะครับ เพราะว่า บางครั้ง Stable Diffusion จะชอบ generate ภาพ คือจะไม่เหมือน Midjourney Midjourney จะมีเซนเซอร์ Stable Diffusion เราไม่มีเซนเซอร์นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเราไม่ต้องการภาพแนว สิบแปด บวกหรือภาพนูดก็ให้ใส่ใน negative prompt ไปด้วย นะครับ ส่วนวงเล็บตรงนี้หมายถึงอะไรวงเล็บจริงๆเนี่ย หมายถึงการ weight prompt นะครับ เราใส่วงเล็บ ถ้าเป็นวงเล็บซ้อนกันหลายๆชั้น หมายถึงว่าให้ความสำคัญกับ prompt นั้นมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ส่วนที่เป็นตัวเลขก็เป็น weight เหมือนกันนะครับ ก็ปกติเนี่ยโทเค็นทุกโทเค็นจะมี weight เท่ากันหนึ่ง นะครับ ถ้าเราใส่วงเล็บแล้วเราใส่ colon สองเข้าไปเนี่ยหมายถึงว่าให้ความสำคัญ ของ weight เนี่ยเท่ากับสอง หมายถึงให้ความสำคัญของของโทเค็นเนี่ยมากกว่าอื่นประมาณนี้นะครับ อืม เรื่อง weight เนี่ยก็ใช้กับ prompt ปกติได้นะครับ อ่าครับผม
ระหว่างใส่ colon สองกับวงเล็บซ้อนกันอันไหนแรงกว่ากันครับ
อ่าโอเค วงเล็บหนึ่งอันถ้าไม่มี colon และตัวเลขระบุเนี่ยจะเพิ่ม weight ประมาณ ศูนย์จุดสามสาม ครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นวงเล็บสองอันก็จะประมาณ หนึ่งจุดหกหก นะครับ เพราะ standard มันคือหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเกิดเรา colon สองเลยแปลว่า ก็เอาสองเลยไม่ต้องมาใส่วงเล็บนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งใช้กับ prompt ได้ด้วยนะครับ อ่ะอันนี้ก็ อ่ะครับผม
ย้อนกลับไปอันเมื่อกี้ก่อน
อ่ะครับ
อยากอยากรู้ว่าพวกพวก keyword เนี้ยมันจะต้องเป็นคำที่แบบเฉพาะเจาะจงไปเลยใช่ไหมครับอย่าง low res อย่างเงี้ย คือถ้าเกิดเราใส่เป็น low resolution อย่างเงี้ยมันจะมี แต่ว่าในคนในวงการเขาใช้คำว่า low res ไปเลยใช่ไหมคือเป็นคำที่เราต้องจำว่า เอ่ออย่าง high res low res อย่างเงี้ยเราต้องใช้คำนี้เป๊ะๆใช่ไหมครับ
อ่าโอเคเป็นคำถามที่ดีครับเอ่อจริงๆไม่จำเป็นครับ ใช่
ใส่ high resolution low resolution
ใช่ครับสุดท้ายต้องเข้าใจว่า โมเดลถูก train มาด้วยภาพบนอินเทอร์เน็ตมากว่า ห้าพัน ล้านภาพนะครับคำพวกนี้ก็จะเป็นภาพที่มันถูก tag อยู่ในภาพพวกนั้นตอน train นะครับเพราะฉะนั้น ผมใช้คำว่า ใช้คำว่าทดลองดีกว่าแต่โดยแต่โดยปกติแล้วจะใช้ จะใช้ negative prompt ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นใส่เป็น low resolution ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือ low res ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัว negative prompt เนี่ยผมเอาไว้ให้ในไฟล์ Google Doc นะครับลิงก์อันแรกนะครับถ้าถ้าไปดูจะอยู่ในนั้น อ่ะอันนี้ก็ความแตกต่างของฟอนต์ต่างๆนี้เอาไว้ดูคร่าวๆนะครับอันแรกก็เป็น forest background เนาะ golden hour sunset rim light bokeh นะครับอันที่สองเราเปลี่ยนไม่เอา forest แล้วเราไปอยู่ในเมืองเป็น city background นะครับแต่นอกนั้นเหมือนเดิม ก็จะเห็นว่าก็เป็นภาพเป็น golden hour นะภาพตอนเย็น มี rim light แต่ background เปลี่ยนไปตามที่เราใส่แล้วว่าเป็น city background เป็น cozy alley นะครับ สุดท้ายเอาทุกอย่างออกหมดเลยขอเป็น abstract color splash background นะครับ <coughs> ประมาณนี้ เรื่องของเอ่อ จริงๆก็อย่างอย่างที่บอกครับมันอันนี้ก็เป็นไกด์คร่าวๆแต่สุดท้ายอยู่ที่การทดลอง คำคำบางคำใส่เข้าไปก็อาจจะ ส่งผลกับภาพหรือบางทีก็อาจจะไม่ส่งผลกับภาพก็ได้นะครับ อ่ะ ต่อไป sampling method นะครับดูในหน้า interface ใครเห็น sampling method อ่า sampling method ก็จะเป็นชนิดของอัลกอริทึมในการ sampling ภาพนะครับอันนี้ไม่อธิบายเยอะจำคร่าวๆไปเลยใช้อยู่แค่สามอันนี้ นะครับเพราะมีเยอะมากมา Euler ดี ดี เอ็ม D อ่า ดี พี เอ็ม plus plus ถามว่าทำไมใช้สามอันนี้เพราะ test มาให้แล้วอันอื่นอาจจะค่อนข้างใช้ยากนะครับอาจจะดูเละๆไป แต่อันนี้สามอันแรกก็คืออันที่ส่วนใหญ่นิยมใช้กันนะครับ ฮิตที่สุดใช้ดีที่สุดคือ Euler A นะครับ อันอื่นก็รองลงมา ดี พี เอ็ม กับ ดี ดี เอ็ม เนี่ยข้อดีคือ generate ได้เร็ว นะครับจะเร็วกว่า ส่วนอันอื่นอาจจะใช้ยากบางก็จะมีบางเคสที่ method อื่นใช้ได้ดีนะครับแต่ถามว่าเอาแบบครอบจักรวาล ใช้ได้ดีเลยทุกภาพแน่นอนก็น่าจะเป็นสามอันนี้นะครับ อันนี้คือทุกอย่างเหมือนเดิมนะเปลี่ยนแค่ sampling method ก็ได้รูปที่แตกต่างกัน Sampling step นะครับ เป็น step ในการ diffusion ภาพ นะครับ ก็คือเอ่อ step diffusion เนี่ยเรา เรามี step ในการ denoise ภาพนะครับ จะเห็นว่าอย่างภาพแรกผมเซฟไปที่หนึ่ง step หนึ่ง step นี่ก็ยังดูเป็นภาพเลย นะครับห้า step สิบ step ยี่สิบสามสิบห้าสิบร้อยห้าสิบถ้าสังเกตว่าหลังจากยี่สิบไปแล้วค่อนข้างจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่าง นะครับ แต่เวลาในการใช้ gen นี่คนละเรื่องนะ เช่นสมมติว่ายี่สิบ step อาจจะใช้เวลาประมาณ สิบวินาทีร้อยห้าสิบ step อาจจะกินเวลาประมาณนาทีครึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้น step ที่แนะนำก็คือ ยี่สิบถึงสามสิบนะครับ ไม่ต้องเกินนี้เนาะ ต่อไปก็เป็น resolution นะครับ ก็กำหนดขนาดของภาพที่สร้างขึ้นมานะครับ ถามว่า การ์ดจอแรงๆนี้สร้างภาพใหญ่ๆก็ได้เลยหรือเปล่า เอ่อก็ได้นะครับ แต่ว่า แนะนำให้ด้าน ยาวที่สุดเนี่ย ขนาดไม่เกิน <coughs> ขนาดไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ไม่เกิน เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นเรื่องของโมเดลที่ถูก train มานะครับ ด้วย resolution ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นใครเคยเห็นภาพ เอ ไอ ที่แบบ แขนขางอก มีหัวหลายๆหัวเนี่ย บางทีก็เกิดจากบางที gen ด้วย resolution ที่สูงเกินไปนะครับคำถามแล้วอยากได้รูปชัดๆทำยังไง เดี๋ยวเราไป upscale กันอีกทีหนึ่งได้ <coughs> อันนี้จะเห็นว่า resolution ที่ต่างกันเนี่ย ภาพไปคนละภาพเลย นะครับ อันนี้คือ prompt ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ seed เดียวกัน แค่เปลี่ยน resolution เนี่ย เสื้อก็เปลี่ยนสีเลย เพราะมันเป็นการ เหมือน sampling เป็นการ diffusion ขึ้นมาใหม่นะครับ ประมาณนี้ ปกติที่ผมใช้ก็จะใช้อยู่แค่นี้ครับ ห้าหนึ่งสองคูณเจ็ดหกแปดนะครับ หรือถ้าเป็น square ก็เป็น ห้าหนึ่งสองคูณห้าหนึ่งสองหรือเต็มที่ก็เจ็ดหกแปดคูณเจ็ดหกแปดแค่นั้น นะครับ ต่อไปเอ่อ ซี เอส จี scale ก็ตั้งให้ภาพมีความใกล้เคียงกับ prompt นะครับ อันนี้ค่ามาตรฐานไม่ใช่ค่ามาตรฐาน ใช้กันบ่อยๆเจ็ดถึงสิบเอ็ดแค่นั้น นะครับ โอเค อันนี้ไป test มาให้แล้ว เอ่อ ซี เอส จี scale ต่ำเนี่ยก็จะภาพก็จะดู ไม่ค่อยมี detail เนาะ สูงไปเลยก็ สามสิบก็คือหลุดโลกไปแล้ว อะไรก็ไม่รู้นะครับค่าที่ใช้กันบ่อยๆเนี่ยประมาณเจ็ดถึงสิบเอ็ดประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ก็ลองไปทดลองเอ่อ ซี จี scale เนี่ยสูงต่ำไม่มีผลต่อเวลาในการ generate ภาพนะครับ โอเค ต่อไปเลข seed เลข seed เนี่ยก็คือตัวเลขระบุค่าการ random ของ noise เมื่อสร้างภาพนะครับ เอ่อหมายถึงว่าถ้าเราใส่ทุกอย่างเหมือนเดิมเลข seed เดิมก็จะได้ภาพเดิมนะครับ ทุกอย่างพารามิเตอร์อื่นเหมือนเดิมเลข seed เปลี่ยน ก็จะ generate ภาพใหม่นะครับ สังเกตผม มันน่าจะขึ้นเป็นลบหนึ่งใช่ไหมครับของทุกคนเป็นลบหนึ่งเนาะลบหนึ่งก็คือเป็นการ random ทุกครั้งที่ generate ภาพนะครับ อันนี้ให้ดูข้างบน แกน x คือเลข seed นะครับเห็นว่าล่างสุดเนี่ยเลข seed แต่ละเลข มันให้ภาพที่แตกต่างกันนะครับก็คือแตกต่างกันในระดับของการ random เริ่มของ random noise ละ เนาะ นะครับประมาณนี้สำหรับเลข seed อ่าโอเค ทีนี้จะเห็นปุ่ม High Res Fix นะครับ High Res Fix เอาไว้ทำอะไร High Res Fix คือการ upscale ภาพแต่ที่ผมบอกเมื่อกี้เรื่อง resolution เราอยากได้ภาพที่ขนาดสูงขึ้นเรามากด High Res upscale เอาอีกทีได้นะครับ วิธีใช้ก็กดเปิด High Res Fix นะครับถ้าจะทำการ generate สองรอบรอบแรกคือจะ generate ที่ ห้าร้อยสิบสองคูณห้าร้อยสิบสอง นะครับแล้วก็จะทำการ High Res Fix ก็คือ generate เพิ่มอีกรอบนึง upscale ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณหนึ่งพันยี่สิบสี่นะครับ เราเซตตรงนี้ได้นะครับว่าจะให้ขยายกี่เท่านะครับหน่วยเป็นเป็นคูณร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอย่าง เซตเป็นสองก็สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าที่ต้องใช้อย่างคือ denoise strength ด้านขวา ศูนย์จุดสี่ นะครับคือค่าความเปลี่ยนแปลงของภาพหลังจาก High Res Fix ด้วยความที่เมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่ามันสร้างภาพสองรอบนะครับ ภาพที่ High Res Fix เนี่ยมันเหมือนมันสร้างภาพใหม่ขึ้นมา แต่อยากให้ภาพใหม่เนี่ยอิงภาพเดิมมากแค่ไหนก็มาตั้งตรงนี้นะครับค่าปกติถ้าไม่ต้องการให้เปลี่ยนแปลงมากก็ตั้งไว้ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ นะครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องเวลาการสร้างภาพด้วยนะครับถ้าตั้งสูงก็ ใช้เวลาเยอะนะครับ ส่วน High Res Step อันนี้ก็ปกติตั้งเป็นศูนย์ไว้ เช่น High Res Step ก็คือ step ที่ทำการ High Res ตั้งเป็นศูนย์ก็คือเท่ากับการสร้างภาพเช่นเราสร้างภาพ ยี่สิบ step นะครับ High Res Fix ก็ถ้าตั้งเป็นศูนย์ก็คือเท่ากันคือ ยี่สิบ step นะครับจะมีแค่บางกรณีเช่นเราสร้างภาพมา ห้าสิบ step แต่เราอยาก High Res แค่สิบ step ก็ค่อยมาเซตตรงนี้เอานะครับแต่มาตรฐานแล้วก็เท่ากันนะครับตั้งเป็นศูนย์ไปเลย อ่า Restore Face ซ้ายสุดอันนี้เป็นเรื่องการแก้ไขใบหน้านะครับ อันนี้จำไว้ว่าใช้เฉพาะกับภาพเหมือนจริงเท่านั้น นะครับภาพแนวอนิเมะห้ามใช้ นะครับ เพราะว่า Restore Face เนี่ยมันคือการ copy เอาภาพใบหน้าจริงเข้าไปแปะ เนาะ ตัวอย่างนะครับ อันนี้จะเห็นว่าอันนี้ Restore Face อ่า Restore Face Restore Face เดี๋ยวให้ดูภาพอย่างดีกว่าโอเคซ้ายมือคือภาพที่ generate มา ห้าร้อยสิบสองคูณห้าร้อยสิบสอง นะครับเรา High Res Fix ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ จะเห็นว่ารายละเอียดมันถูกสร้างขึ้นมาใหม่มันมันไม่ได้แค่ upscale ภาพขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยอันนี้ผมตั้งไว้ ศูนย์จุดสี่ สมมติว่าเราตั้ง High Res Fix ไอตัว denoise strength สูงเนี่ยเป็น ศูนย์จุดแปด หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปเยอะกว่านี้อ่าประมาณนี้ละกันนะครับ ส่วน Restore Face แตกต่างนะครับ ซ้ายมือคือแค่ high res อย่างเดียวไม่ restore ขวามือคือ restore face จะเห็นว่า อันนี้มันจะเหมือนเป็นภาพที่ generate นะ อาจจะดูเหมือนภาพจริงแต่แต่พอดูจริงมันคือภาพที่ generate ขึ้นมา แต่ฝั่งเนี้ย นี่คือเอารูปโมเดลเอารูปปากคนจริงๆจมูกคนจริงๆตาคนจริงๆเข้าไปแปะเลย ใช่แต่มัน denoise มาค่อนข้างเนียน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปใช้กับภาพแนวอนิเมะเราก็จะได้รูปการ์ตูนที่มีหน้าเป็นคนจริง ใช่ไหมเพราะฉะนั้น Restore Face ก็จะใช้เฉพาะกับโมเดลแนว แนว realistic นะครับ อ่ะ cheat sheet นะครับ เมื่อกี้อ่ะครับ
ตัวตัว upscaler ครับ
ครับ
ใช้อันไหนจะจะดีที่สุด
อ่าโอเค เป็นคำถามที่ดีครับ Upscaler อ่าแนะนำเป็น เอาแบบกลางๆที่ใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะ Upscaler แต่ละตัวใช้เวลาไม่เท่ากัน บางตัว สิบ นาทีก็มีนะครับอ่าปกติใช้เป็น โฟร์ เอ็กซ์ Ultra Sharp นะครับ หรือจริงๆเป็น Latent ก็ได้นะครับ Latent ค่ามาตรฐานก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าที่ ที่นิยมใช้กันตอนนี้แล้วกันนะครับ ก็คือตัว โฟร์ เอ็กซ์ Ultra Sharp นะครับ จริงๆจะมีตัวอื่นด้วยจะมีตัว อาร์ เอส อาร์ GAN plus plus อะไรสักอย่างนะครับ ก็ลองดู แต่ว่าอันนี้ที่ใช้กันบ่อยๆก็คือ โฟร์ เอ็กซ์ Ultra Sharp รูปนี้ก็ก็ใช้ โฟร์ เอ็กซ์ Ultra Sharp นะครับ ในการ upscale อ่ะ สุดท้าย cheat sheet เมื่อกี้ฟังมาบอกพารามิเตอร์ไม่รู้เรื่องเลยก็อย่างอธิบายเร็วถ่ายดูดูสไลด์นี้ไปจบก็คือค่ามาตรฐานเลยแล้วกันครับนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะตั้งกันประมาณนี้ Sampling Order A นะครับยี่สิบห้า step C C เจ็ด Seed ก็อันนี้แล้วแต่นะครับ ใช้ได้ fix on นะครับ denoise strength แล้วก็ negative prompt จริงๆ negative prompt เนี่ยมี มีหลายแบบนะครับ แต่ว่า ผมให้เซตที่เป็นเซตมาตรฐานไปแล้วกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมอันนี้สำคัญนะครับใส่ negative prompt เอ็น เอส เอฟ ดับเบิลยู กับ นู ไปด้วยนะไม่งั้นจะ <coughs> อาจจะได้ภาพแนว สิบแปดบวกมา
ถามหน่อยครับ
ครับผม
N S F W คืออะไร
อ่า
อ๋อ
not อะไรนะ
เราเ
not safe for work ครับ เป็นเป็นจริงๆเป็นคำเหมือนแท็กภาพที่เป็นภาพแนว สิบแปดบวก หรือภาพแนวใช้ความรุนแรงอะไรพวกนี้ครับ ใช่ เหมือนเหมือนบ้านเราใช้ สิบแปดบวกอะเอางี้แล้วกัน แต่จริงๆ โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้ เอ็น เอส เอฟ ดับเบิลยู not safe for work นะครับ
เปิดออฟฟิศ
เป็นออฟฟิศไม่ได้อะไรประมาณนี้ โอเค อ่า จริงๆนะตอนนี้ลองลองลอง generate ได้ดูลองลองเลยก็ได้นะครับ
ก็ใส่ ต้องเป็นเหตุว่านะครับ คำศัพท์อะไร
อ๋อคำศัพท์อะไรพวกนี้ใช่ไหมอ่ะครับไม่ครับเอาคำถามกัน
ก็เคยเคยเอาตัวเอ่ออย่างในชีวิตนะครับในชีวิต เอ ไอ อ่ะมันจะมีบางภาพมันจะมี info ให้เรา copy
อ่าครับ
มา test ได้ใช่ไหมครับ
test ได้ครับ
ทีนี้พอเราเซตทุกอย่างตามนี้เป๊ะปุ๊บเนี่ย รวมถึง seed ด้วย seed number เป๊ะเลยเนี่ยครับพอ generate แล้วภาพมันไม่เหมือนกับในตัวอย่างเป๊ะๆครับแต่สมมติว่าถ้าเกิดสมมติว่าทำในเครื่องตัวเองเนี่ยใช้ seed เดิม setting เดิมทุกอย่างนะคือ generate กี่ครั้งมันจะเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ
ถูกต้องครับใช่ครับ
อันนี้มันเพราะอะไร
เพราะอะไรใช่ไหมครับเอ่อเป็นไปได้หลายแบบมากครับเช่นใน seed นั้นอาจจะมีตัว texture inversion อาจจะมีตัวไอ้ texture embedding ที่เราไม่มีในเครื่องแต่เขามีซึ่งไอ้ texture embedding เนี่ยมันเป็นแค่ prompt ธรรมดาแต่มันต้องมีตัวตัว keyword เพิ่มมาอีกอันนึง
อ๋อก็โหลดจริงๆโหลดมาหมดแล้วด้วยเหมือนกันเพราะว่าก็ไล่เช็คดูว่า
โมเดลก็โมเดลเดียวกันใช่ไหม
โมเดลเดียวกันใช่
อ่าโอเค อ่าอาจจะ อาจจะที่เป็นอาจจะเป็นไปได้ว่าบางที คนสร้างเขาใช้ extension เสริมอย่างอื่นที่มันไม่ขึ้น info ครับเช่นตัว artistic gradient เพิ่มความสวยงามหรือจัด composition ภาพอะไรเงี้ยมันมีมันมีจริงๆมันมี extension หลายตัวที่แบบมันไม่ขึ้น info อ่ะเอาประมาณนี้ละกันนะครับ เอ่ออย่างที่บอกเป็น open source นะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะมีทุกค่อนข้างจะมีอะไรอัปเดตทุกวันอ่ะประมาณนี้นะครับ ล่าสุดเราเราเล่นๆเมื่อวานผมเพิ่งดูอัปเดตมี มีตัว solution แบบใหม่จะทำให้เวลาในการสร้างภาพลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาเรียก โทเม Token Merging อันนี้ก็ของใหม่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวกลับไปภาพนี้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ลองลองสร้างภาพกันดูก็ได้ครับก็เนี่ยก็ setting ตามนี้นะครับ แต่ก็เพิ่ม High Res Fix กับ Restore Face เข้าไปด้วย ใน Google Colab เนี่ย สร้างภาพค่อนข้างเร็วพอสมควรนะครับจากจากที่ลองถือว่าเร็วในระดับหนึ่งแล้ว
สร้างภาพไปอันนึงแล้วแบบมันสร้างอันใหม่ไม่ได้เลยต้องเคลียร์อะไรก่อนหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ผมสร้างภาพไปอันนึงแล้วมันแบบมันสร้างอันใหม่ไม่ได้เลยต้องเคลียร์อะไรก่อนหรือเปล่า
ไม่จะฟังอ่ะต้องเคลียร์
เราลองดูใน Google Colab ครับ เลื่อนลงมาครับ
ครับ